ล่าเรื่องเล่า อี พี ที่ ยี่สิบห้า ตำนานพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารสร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย ในรัชกาลของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง เป็นวัดหลวงตั้งแต่รัชกาลที่หก เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด และเป็นวัดชั้นเอกวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออก มีความสำคัญเนื่องจากเป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามที่สุดในโลก มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว สูง เจ็ดศอก หล่อด้วยทองสำริดขัดเงาเกลี้ยง สมเด็จพระเอกาทศรสได้ทรงปิดทองครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก และเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้มีการลงรักปิดทองทั้งองค์อีกครั้งหนึ่ง และเป็นการถาวรอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ตามตำนานการสร้างพระพุทธชินราชนั้นมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นในคราวเดียวกันถึงสามองค์ อันประกอบไปด้วยพระพุทธชินราช ประดิษฐานณวิหารใหญ่ทางทิศตะวันตก สอง พระพุทธชินสี ซึ่งมีหน้าตักกว้าง ห้าศอกคืบ สี่นิ้ว ประดิษฐานณวิหารทางทิศเหนือ และ สาม พระศรีศาสดา มีหน้าตักกว้าง สี่ศอกคืบ หกนิ้ว ประดิษฐานณวิหารด้านทิศใต้ ในตำนานการสร้างพระพุทธชินราชปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีว่า พระธรรมราชาที่หนึ่งรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัย โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย ตามพงศาวดารเหนือได้กล่าวถึงพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา เจือนิยายมีใจความว่า เมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกได้โปรดให้สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตรัสให้สร้างวัดพระรัตนมหาธาตุ มีพระมหาธาตุรูปปางสูงแปดวา และพระวิหารทิศกับระเบียงรอบพระมหาธาตุทั้งสี่ทิศ โปรดให้ช่างชาวเฉลียงหรือสวรรคโลกเชียงแสนและหริภุญชัย ร่วมมือกันสร้างพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดสามองค์ สำหรับประดิษฐานไว้ในวิหารทิศได้เริ่มทำพิธีเททองหล่อณวันพฤหัสบดีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ปีเถาะ สัปตะศกจุลศักราช สามร้อยสิบเจ็ด หรือปีพศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อกระเทาะหุ่นออกแล้ว ทองคงแล่นติดเป็นองค์พระบริบูรณ์เพียงสององค์เท่านั้นก็คือพระพุทธชินสีกับพระศรีศาสดา ส่วนพระพุทธชินราชนั้นทองไม่แล่นติดเต็มองค์ต้องทำพิธีหล่อต่อมาอีกถึงสามครั้งก็ยังไม่สำเร็จ ครั้งหลังสุดพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกต้องตั้งสัจจาธิษฐานแล้วทำพิธีเททองหล่อเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีมะเมียนพศกจุลศักราชสามร้อยสิบเก้าหรือปีพศหนึ่งพันห้าร้อยจึงสำเร็จเป็นองค์พระบริบูรณ์ ในการหล่อครั้งหลังสุดนี้ปรากฏว่ามีประขาวผู้หนึ่งจะมาแต่ใดไม่มีใครทราบได้ได้มาช่วยปั้นหุ่นและเททองหล่อพระด้วยเมื่อเสร็จพิธีหล่อพระแล้ว ประขาวผู้นั้นก็ได้ออกเดินทางไปทางเหนือเมืองพอถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็หายตัวไปไม่ผู้ใดพบเห็นอีกเลย ดังนั้นจึงเข้าใจกันว่าประขาวผู้ลึกลับนั้นก็คือเทวดาแปลงตัวมาช่วยหล่อพระพุทธชินราช จึงได้พุทธลักษณะงดงามยิ่งนักเลยเป็นเหตุให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธรูปองค์นี้ยิ่งขึ้น ส่วนหมู่บ้านที่ปะขาวหายตัวไปนั้นก็เลยได้นามภายหลังว่าบ้านปะขาวหายหรือ ตาผ้าขาวหายมาจนถึงทุกวันนี้ ครับผมท่านผู้ชมครับเรื่องราวของสี่ปาฏิหาริย์ก็เป็นอันว่าจบบริบูรณ์ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเก็บอะไรก็อย่าลืมคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม